สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดร.วีรินทร์ทิรานาทองบ่อจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ การขึ้นลงบันไดนอกจากจะช่วยให้เราออกกำลังกายไปในตัวแล้ว ยังมีส่วนสำคัญในการพัฒนาศักยภาพในตัวเราเองให้ดียิ่งขึ้นด้วย วันนี้ Veerin Inspires มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการขึ้นลงบันไดที่มีส่วนช่วยให้เราก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว การขึ้นลงบันไดลดการใช้ลิฟต์ทุกวันในจำนวนชั้นที่เราสู้ไหว นอกจากจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรงแล้ว ยังเป็นตัวชี้วัดความมีวินัย ความมุ่งมั่นตั้งใจของเราอีกด้วยนะคะ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงล่ะคะ อ๋อ การขึ้นลงบันไดมีนัยสำคัญแบบนี้ค่ะ นอกจากจะเป็นการออกกำลังกายและประหยัดพลังงานในการใช้ลิฟต์แล้ว การขึ้นลงบันไดยังเป็นการฝึกใช้สมองได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย เพราะการขึ้นลงแต่ละครั้งเราต้องใช้พลังงานสูงขึ้น ถ้าจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงบ่อยๆ เพราะเราลืมโน่นนี่นั่น ลิ้นห้อยแน่เลยค่ะ ดังนั้นเมื่อเราต้องใช้ความคิดวางแผนล่วงหน้า ถือเป็นการฝึกสมองไปในตัวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเป็นคนมีความขยันกระตือรือร้นตลอดเวลา ก่อให้เกิดพลังสร้างสรรค์ปฏิภาณไหวพริบ อันเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ ว้าว ประโยชน์มากมายขนาดนี้ เรามาเริ่มเดินขึ้นลงบันไดในชั้นที่สู้ไหวกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว